ທຸກຄົນເຄີຍສົງໄສບໍ່ວ່າຮູບທີ່ເຂົາເອົາພື້ນຫຼັງອອກ ຫຼືວ່າຮູບໄຟລ໌ P N G ແບບນີ້ ເຂົາເຮັດແບບໃດ? ດຽວຄລິບນີ້ມີຄຳຕອບ ຕິດຕາມຮັບຊົມໄປນຳກັນ. ອ່ະ ເຮົາມາເຂົ້າເລື່ອງກັນເລີຍ. ເລີ່ມທຳອິດໂລດກໍຄືເຮົາເປີດ ຄືວ່າເปิດ Google ขึ้นมา บ่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือว่าเบราว์เซอร์ต่างๆ เปิดขึ้นมาแล้วเนาะ เปิดขึ้นมาแล้วพิมพ์ใส่ว่า canva dot com แบบนี้เนาะ Enter หลังจากเข้ามาหน้า Canva ปึ๊บ ให้เฮามาที่ Custom Size หรือว่าเฮาสิสร้างขนาดมันขึ้นมาตามตามที่ว่าเฮาต้องการนั่นแหละ ก็คือกดเข้า Custom Size ปึ๊บ เออเลือกแล้วแต่เฮาสิเอาขนาดสำหรับเจมสิตั้งก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ คูณให้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็คือขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง กดเข้า Create New Design ก็คือกดเข้าเลยเนาะปึ๊บ มันก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ เริ่มมาเลยก็คือเฮาเข้ามาที่อัปโหลด สิสังเกตก็คือ หนึ่ง มีดีไซน์ สอง Element สาม Text แล้วก็ สี่ แบน ห้า อัปโหลด เข้ามาที่ตัวที่ห้าเนี่ยอัปโหลดปึ๊บ แล้วเข้าไปเลือกเอารูปที่เราจะอ่าไดคัตเอาเป็น P N G เอา <laughs> เลือกรูปที่เราจะไดคัตเป็น P N G ก็คือเขาไปอัปโหลดไฟล์ปึ๊บ ตามนี้เนาะ อัปโหลดไฟล์เจมจะเอารูปนี่เนาะเจมเอารูปตัวเองนี่ขึ้นมา อืม อัปโหลดกำลังอัปโหลด เฮาก็ถ้ามันอัปโหลดเนาะก็คือถ้าอัปโหลดก่อนแป๊บหนึ่ง หลังจากอัปโหลดแล้วให้เฮาคลิกใส่เนาะบาทหนึ่งปึ๊บ ก็จะได้รูปเฮาขึ้นมาในแบบนี้ แบบนี้ก็คือเฮาจะดึงขอบมันลง เพราะว่าสิ่งที่เฮาต้องการก็คือโตคน แบบนี้ แล้วเฮาก็ขยายออก ขยายมันออกอ่าขยายรูปเจมออก แล้วต่อมาขั้นตอนต่อไปสำหรับการไดคัตพื้นหลัง ก็คือเขามา edit photo ปึ๊บ แล้วก็มาเนาะ background remover คลิกใส่บาทหนึ่ง แล้วก็รอถ่า ถ่าแป๊บหนึ่งฮะคราวเดียว หลังจากนั้นเราก็ได้วิดีโอพื้นหลังไปใส่ แต่ถ้าเราต้องการความละเอียดเราก็มีแต่ปรับน้อยหนึ่งซูมขึ้นมาเบิ่งถ้าอยากได้ความละเอียด คลิกใส่บอลนี่ แล้วก็ซูมขึ้นมา บอนใดที่เราต้องการจะลบ ปรับขนาดไซส์ แต่ถ้าว่าเป็นรูปแจ้งๆมันก็บ่ได้ปรับจังซี่มันก็จะเป็นอัตโนมัตินี่ก็เพิ่มขึ้นมา โอเค ถือว่าสำเร็จเนาะทุกคนเนาะซูมมาเบิ่งกลับคืน เนี่ยส่ำนี้เพียงส่ำนี้เราก็สามารถเอารูป PNG ไปใส่กับอย่างอื่นได้สมมุติว่าเราอยากใส่พื้นหลัง สีเขียว สีฟ้า เออ ใส่พื้นหลังสีฟ้า สีเขียวเราก็สามารถนำไปใส่ background ตัวอื่นได้ นี่ก็คือเป็นรูป PNG แล้วเราสิบอกวิธีเซฟก็คือเราจะเซฟเป็นไฟล์ PNG ที่ว่าเป็นพื้นหลังสีขาวโดดๆ มีแต่รูปเจมอย่างเดียว อ่าเราก็มาปรับเป็นสีขาวก่อนเนาะ สีขาว สีขาวแล้วก็เข้ามาเซฟ เซฟก็คือกดเข้าบ่อนแชร์นี่ แชร์แล้วก็จะมีบ่อนดาวน์โหลด กดเข้าดาวน์โหลดเนาะปึ๊บ ดาวน์โหลดแล้วมันก็จะมีไฟล์ให้เราเลือกก็คือเจมจะเลือกมันมีไฟล์ JPEG ไฟล์ PNG แล้วก็ PDF แล้วก็ PDF เจมจะเลือกเอาก็คือเลือกเอา PNG กดใส่ PNG เนาะบาทหนึ่งปิ๊ก หลังจากใส่กดกดใส่ PNG แล้วเราก็กดติ๊กใส่ข้างเทิงบาทหนึ่งปั๊บแล้วกดดาวน์โหลด อ่าหลังจากนั้นเราก็จะได้ไฟล์ PNG มาใส่แบบง่ายๆ ประหยัดเวลา อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะ ขอบใจทุกคนที่รับชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า โอเค เจอกัน